สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาทำยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกรสเด็ดกันนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าเด็ดและเผ็ดขนาดไหน เอได้จัดเตรียมแบบว่าเครื่องปรุงอะไรไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆ อย่างอื่นเลยไปดูส่วนผสมมีอะไรกันบ้างปะ ส่วนผสมนะคะ พริก แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็หอมหอมหอมใหญ่ แล้วก็จะเป็นขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มะนาว แล้วจะมีน้ำมะขามปี๊บนะคะ น้ำมะขามปี๊บนี่ก็คือ จะเอาน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บผสมกัน เอกก็เรียกน้ำมะขามปี๊บ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆนะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ เราก็จะมีที่ขาดไม่ได้เลยปลาหมึกเรา ปลาหมึกแล้วก็จะมีวุ้นเส้นที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างเอตั้งน้ำไว้เดือดแล้วใช่ไหมคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเอก็ตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เอจะเสด็จน้ำวุ้นเส้นก่อน น้ำวุ้นเส้นเสร็จเอก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่วุ้นเส้นลงไปก่อน ก็ระหว่างนี้ก็นะคะ ก็ดูนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ทำวุ้นเส้นง่ายๆนะคะ พอวุ้นเส้นเขาเริ่มจะเดือดแล้วเอก็จะมา ตักวุ้นเส้นออกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นไว้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ อะไรเอ่ย ใส่ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ นะ เราก็จะมาใส่ปลาหมึกลงไป นะเพื่อนๆดูแป๊บนึงเขายังไม่ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ให้เขาสุกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ระหว่างที่รอวุ้นเส้น เขาสุก เนี่ยวุ้นเส้นเขาสุกแล้วค่ะเพื่อนๆนะ แล้วเอกก็จะตักใส่นี่เลย ใส่เนี่ยแล้วก็เอาไป ลวกน้ำเย็นไว้นะคะเพื่อนๆตักใส่นี่แล้วก็ไปลวกน้ำเย็นเอาไว้ อาจจะไม่ได้เห็นนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นนะ เพราะว่าแบบว่า นะ แล้วก็เราใส่นี่ลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลยในน้ำวุ้นลวกวุ้นเส้นนี่แหละจะได้ไม่ต้องทำหลายขั้นตอนเนาะ ปลาหมึกนี้อย่าไปลวกเขานานนะคะถ้าเพื่อนๆลวกเขานานนะ แทนที่เขาจะกรอบอ่ะเขาไม่กรอบนะเขาจะเหนียวนะคะเพื่อนๆ นะ ลวกปลาหมึกลวกให้แต่พอดีนะคะเพื่อนๆลวกให้แต่พอเขากรอบ ถ้าใส่นานปุ๊บเขาก็จะเหนียวนะก็จะไม่ได้กรอบนะคะ ของความรู้สึกของเออะเอว่าแค่นี้ของเอก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ เอไม่ได้แบบว่าเอาซะจนสุกอะไรอย่างเงี้ยเอก็ลวกแค่นี้ค่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไป เนี่ยค่ะ เปิดน้ำเย็นไว้เลยค่ะ เปิดน้ำเย็นปุ๊บเราก็จะเท ปลาหมึกเนี่ย ไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า นะคะเนี่ยลวกแบบนี้ แล้วเสร็จเอามาเทไว้นี่เลย ค่ะ อ่า โอ้ มันตกไปนี่ ถ้าเราไม่ลวกน้ำเย็นเขาจะเหนียวนะคะคือเราน็อกเหมือนว่าเราน็อกเขาไว้อะ น็อกเขาไว้ให้เขาคงกรอบตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ จริงๆแล้วเราต้องทำน้ำยำแล้วก็ใส่ ใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะจริงๆเราทำน้ำยำก่อนก็ได้หรือว่าเราใส่อย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ เอกก็จะใส่พริกลงไป น้ำปลา นะคะผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำมะขามปี๊บ น้ำมะขามปี๊บ นะคะ แล้วก็จะมามี น้ำมะนาวนะคะเพื่อนๆบีบน้ำมะนาวไป เอจะมีลูกโดดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกแค่นี้ก่อนนะ ลูกแค่นี้ก่อนนะ ลูกแล้วก็ ชิมเขาแป๊บหนึ่งแล้วค่อยแบบว่า ขาดอะไรแล้วค่อยปรุงนะ เอว่าต้องใส่น้ำตาลไหมเพราะเราใส่ น้ำมะขามปี๊บลงไปแล้ว เออ น้ำตาลไม่ต้องละ แต่ว่า นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ฮะ เนี่ยค่ะ มะนาวต้องรสจัดจ้านนะคะ แบบว่ายำวุ้นเส้นปลาหมึกรสเด็ดอะมะนาวต้องรสจัดจ้านนะคะ เพื่อนๆ งั้นแล้วแต่คนชอบอีกนั่นแหละค่ะ นะ นี่ใส่นี่ไปเลย ใส่ลูกโดด ใส่พริก ใส่ หอมแดง เนี่ยค่ะ ก็คลุกเขาก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเอาวุ้นเส้นมาใส่นะคะ เพื่อนๆ ก็คือคลุกเขาก่อน แล้วค่อยเอาวุ้นเส้นมาใส่ ชิมแป๊บ อือหือ ถ้าไม่อร่อย ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เอจะใส่เกลือนิดนึงเพราะว่า ใส่เกลือตัดน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเพื่อนๆจะใส่แต่น้ำปลาก็ได้นะ แต่ของเอจะใส่เกลือตัดน้ำปลา เพราะเอจะใส่ผักเยอะไง ก็จะใส่น้ำมะขามปี๊บลงไปนิดนึง น้ำมะขามปี๊บจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอจะบอกวิธีทำน้ำมะขามปี๊บเพื่อนๆนะคะ แค่นี้แหละ เอาเลยมาคลุกกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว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  โอ้ อร่อยที่สุดเลยค่ะ ไปหาตัดแตงกวามา ไปหาตัดแตงกวาก่อน ไปหาตัดแตงกวาแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเอามาเป็นแบบว่า กับแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะ แป๊บนึงนะ เอ๊ะไปตัดแตงกวาแป๊บนึงแตงกวาในสวนเนี่ยค่ะแป๊บนึงมาแล้วค่ะเพื่อนๆแตงกวาจากในสวนสดๆเดี๋ยวเรามาแก้มกัน เดี๋ยวเราหั่น นะคะเอจะหั่น อุ้ย ยำ เนี่ย ยำวุ้นเส้นปลาหมึกรสแซ่บนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ มาทานไหม ทานกับเขาเลยนะเนี่ย เนี่ยมาทานเลยค่ะเพื่อนๆคือเอจริงๆเออยำเขาใส่น้ำนิดเดียวใช่ไหมแต่เอเป็นคนชอบแบบว่าน้ำเยอะๆเวลาซดอร่อย ชื่นใจ นะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเอจะหั่น หั่นเนี่ยเลยค่ะ นะ หั่น แตงกวาจากสวนเนี่ยเหมือนลุงฮันปะ แตงกวานี่เหมือนลุงฮันนี่แตงกวาจากสวนเนี่ยรอบสงสัยเนี่ยได้กินรอบสุดท้ายแล้วมั้งเพราะว่า เออ หน้าหน้าหนาวมาแล้วค่ะนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวเขาเริ่มมาแล้วเขาก็จะแบบว่า จะไม่ จะไม่เกิดให้อ่ะ เพราะว่าเป็นพี่ๆบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเอามาใส่นี่สิเอามาใส่ในบ้านไว้มันใส่ไม่ได้หรอกค่ะคุณลุงฮันแกห่วงบ้านแก แกจะไม่ให้แบบว่าบ้านแกนี่ต้องแบบว่าระเบียบเรียบร้อยนะคะลุงฮันเนี่ย จะไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆเอาแบบต้นมงต้นไม้อะไรอย่างงี้มาใส่ขนาดเอ๋ปลูกข้างนอกแกยังมีโวยโวยอยู่ <laughs> แต่ตอนนี้แกไม่ค่อยจะโวยแล้ว เพราะเอ๋โวยแทน ก็เลยแบบมาว่า ก็ หน้าหนาวมาก็ ไม่ใส่ในบ้านนะคะก็ไว้ข้างนอกนั่นแหละก็คือว่าหน้าร้อนก็ค่อยไปปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะ มา ตัก มีแต่ปลาหมึกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยไม่รู้จะตักตรงไหนก่อน เราลืมถ่ายรูป ถ่ายรูปเอาไว้ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายในจานนี้ดีกว่า ถ่ายรูปลง Facebook นะคะ วันนี้รีดผ้าทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเหนื่อย เดี๋ยวเมนูขนมนะคะ รอนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เมนูขนมนะนะ รอหน่อยนะ เมนูขนมอะนะคะ เราจะทำจะทำไม่ได้ทำ นี่ค่ะ ยำปลาหมึกรสจัดจ้านฝีมืออาเจ้ นี่เลย อืม ไปทานกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปติดตามตอนทานกันนะคะ เดี๋ยวเอไปจัดที่ก่อนแป๊บนึงไป ตามกันไป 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 ยำปลาหมึกรสเด็ดฝีมืออาเจ้นะคะเพื่อนๆ ไปแล้ว เดี๋ยวเขาให้เห็นหน้าเห็นตาเขานิดนึง <laughs> เพื่อนๆมองไม่เห็นหน้าพี่เอเลย ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink นะคะ เออเจค่อนข้างจะโทรมนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเจไปรีดผ้ามา ก็เลยแบบประมาณว่า เจไม่ค่อยได้แต่งตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ยนะน่าทานไหมคะ จัดไปเลยค่ะเพื่อนๆ นะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการกดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปละ อาย